เพื่อให้วิทยาศาสตร์เป็นเรื่องใกล้ตัวง่ายและก็สนุกนะคะ ทั้งครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านสดำอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษจึงร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อเรียนรู้วิทยาศาสตร์ขึ้นค่ะ โดยภายในงานได้มีการจำลองเหตุการณ์ต่างๆ เพื่อให้น้องๆได้ฝึกแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วย บรรยากาศจะเป็นยังไงเราไปติดตามกับกลุ่มอนุรักษ์วัฒนธรรมกวยตำบลโพกระสังค่ะ
ถ้าพูดถึงโรงเรียนก็คือสถานที่เรียนหนังสือให้ความรู้กับนักเรียน แต่โรงเรียนไม่ใช่เพียงแค่สอนในห้องเรียนเท่านั้น การจัดกิจกรรมต่างๆนอกห้องเรียน เพื่อให้นักเรียนได้เกิดทักษะและกระบวนการเรียนรู้อย่างเต็มที่ ก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งเช่นกัน
เน้นทางด้านของการสอนวิทยาศาสตร์ แต่ก็เน้นทุกวิชา เพื่อมุ่งหวังไปที่ตัวเด็ก ให้เด็กนี่ได้ มีการคิดการแก้ปัญหา ลักษณะนี้ และก็สามารถที่จะเป็นเรื่องที่นำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้ คุณครูก็จัดกิจกรรมแบบนี้ตั้งแต่อนุบาลจนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะทุกปีเมื่อพัฒนาเสร็จ ก็คิดว่าน่าจะถึงระยะเวลาหนึ่งที่โรงเรียนน่าจะจัดกิจกรรมเพื่อที่จะเปิด เปิดโลกทัศน์ให้เด็กได้มีการคิด มีการประดิษฐ์ ที่นอกนอกกรอบ
และนี่ ก็เป็นอีกฐานความรู้หนึ่งที่มุ่งเน้นให้เด็กนักเรียนได้คิด วิเคราะห์ และก็แก้ปัญหาได้จริง
ฐานนี้ก็จะเป็นฐานที่ชื่อว่าฐานทัพส่งอาหาร เราจะใช้ การเรียนรู้แบบบูรณาการ ถ้าทรัพยากรธรรมชาติถูกทำลายไปเนี่ยจะเป็นอย่างไร ก็เลย คิดสถานการณ์นี้ขึ้นมาเพื่อให้สอดคล้องกับการเรียนในชั้นเรียน
เมื่อเป็นฐานที่ทำให้เกิดกระบวนการคิด ผู้ที่ร่วมกิจกรรมครั้งนี้ก็ถือว่าได้มีทักษะและก็เกิดความคิดต่อยอดและสนุกสนานกับสิ่งที่คุณครูนั้นมอบให้
กองเป็นดินของลิงที่ยิงแต่ไอสั้น
อืม อ๋อ ไอ้แก่จีเนาะ
เกิน ก็เลยแอไม่ติมจะวอ
อ๋อ ไอ้จะว่าเกิดมาว่าไอ้ตรึงซะหรืออันนะ
ดึงซอแล้วก็
อืม
ของหนึ่งไอจึงกีพบืนก็แอ เอาฟ้ามาทำ
อ๋อไอ้กล
มาเป็นที่ที่ส่งอาหาร
อ๋อ อืม แอร์ให้อาหารใส่บนนาย
ใส่วันหนึ่ง
เอาแล้วให้ถึงจุนนี่จุนเจียไหน
วันเอง
วันนะ
จากสถานการณ์สมมุติที่จัดให้เด็กได้ร่วมแก้ปัญหานั้น ก็ทำให้เห็นถึงความตั้งใจของเด็กๆในแต่ละคนแต่ละกลุ่มได้เป็นอย่างดี
สิ่งที่เขาทำแล้วคือเขาสนใจเขามีจิตใจจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เขากำลังทำนั่นแสดงว่าเขาน่ะมีใจรักในการ ประดิษฐ์ในการคิดค้นหรือว่ารักที่จะ แก้ปัญหานี่คือฝึกให้เขาเป็นคนที่รู้จักแก้ปัญหาได้โดย ไม่ต้องไปบังคับหรือขู่เข็นเขาเลยเป็นเขาจะได้โดยที่เขาไม่รู้ตัวค่ะ
อื การเรียนการสอนจากห้องเรียนถึงจะเป็นเรื่องที่สำคัญ มีผลต่อคะแนนการแข่งขันในระดับชาติก็ตาม แต่ก็มีอีกสิ่งหนึ่งที่มองเห็นได้ชัดเจนก็คือการจัดกิจกรรมที่มีส่วนให้เด็ก ที่เรียนไม่เก่งเท่าเพื่อน สามารถใช้กระบวนการคิด วิเคราะห์ และการแก้ปัญหาของตัวเองนั้น มาใช้ในสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดีทีเดียว กลุ่มอนุรักษ์วัฒนธรรมกวยตำบลโพกระสัง รายงานจากโรงเรียนบ้านสะดำ
การทำให้วิทยาศาสตร์เป็นเรื่องสนุกทำให้เราอยากเรียนรู้มากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชม นอกจากนี้ภายในงานยังมีการเรียนรู้วิถีเกษตรที่น่าสนใจค่ะ ทั้งการปลูกแก้วมังกร เลี้ยงปลา เลี้ยงกบ ทั้งที่เลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหาร แล้วก็เลี้ยงไว้เพื่อสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วยค่ะ คุณผู้ชมสามารถสื่อสารเรื่องราวรอบตัวมาที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือตามช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณค่ะ